Welcome back to Luxury Auto วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถซีดานที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของ Honda และเป็นรถที่ครองตลาดในหลายประเทศมายาวนาน นั่นก็คือ 2026 Honda City รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่า ดีไซน์สวยทันสมัยขับสนุกและยังมีสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างยอดเยี่ยม การกลับมาครั้งนี้ Honda City ได้ถูกยกระดับใหม่ในทุกด้านตั้งแต่การออกแบบความสะดวกสบายเทคโนโลยีความปลอดภัยไปจนถึงสมรรถนะการขับขี่ ดีไซน์ภายนอกของ Honda City 2026 นั้นเน้นความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าใหม่แบบโครเมียมรมดำให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูหรา กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและต่ำลงช่วยเพิ่มมิติความมั่นคงและการเกาะถนน ไฟหน้า LED Matrix ทรงเพรียวบางพร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติ และไฟ Daytime Running Light แบบเส้นตรงเพิ่มความโดดเด่นในทุกการขับขี่ เส้นสายด้านข้างตัวรถดูพลิ้วไหวแต่ยังแฝงความแข็งแรง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16-17 นิ้วช่วยเสริมความสปอร์ตให้ตัวรถในทุกมุมมอง ด้านท้าย Honda City 2026 มาพร้อมไฟท้าย LED แบบ L-shape ที่ถูกปรับให้เรียวและดูหรูหรากว่ารุ่นก่อน ฝากระโปรงท้ายออกแบบให้ยกสูงเล็กน้อยเพื่อความลงตัว กันชนหลังมาพร้อมแผงตกแต่งสีดำเงาและ diffuser ในรุ่น RS ที่ช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตและท่อไอเสียคู่ที่ให้ความดุดันมากขึ้น ภายในห้องโดยสาร Honda City 2026 ถูกยกระดับให้หรูหรามากกว่าที่เคย คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ทันสมัยเน้นการใช้งานจริงและความสวยงามไปพร้อมกัน วัสดุซอฟต์ทัชหนังคุณภาพสูงและการตกแต่งด้วยโครเมียมถูกนำมาใช้ในหอลายจุด หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.25 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียง Honda Connect ที่สามารถสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ทันที เครื่องเสียง Bose รอบคันที่ให้คุณภาพเสียงสมจริงและคมชัด เบาะนั่งคู่หน้าหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้ารองรับสรีระได้ดีเยี่ยมพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศในบางรุ่นย่อย รุ่น RS มาพร้อมเบาะทรงสปอร์ตตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความดุดัน พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังถูกออกแบบให้กว้างขึ้น รองรับการนั่งโดยสารระยะไกลได้สบาย พนักพิงเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เทคโนโลยีภายใน Honda City 2026 ถูกพัฒนาให้ครบครันยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นบนกระจก ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ต USB-C รอบห้องโดยสาร ระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Entry และปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิทัล 3 โซนที่ให้ผู้โดยสารแต่ละตำแหน่งเลือกอุณหภูมิได้ตามใจ ในด้านสมรรถนะ Honda City 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตร VTEC Turbo ที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกล พร้อมความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม และเครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดที่ทันใจตั้งแต่รอบต้น พร้อมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่สูงกว่า 25 กิโลเมตรต่อลิตรระบบเกียร์ CVT รุ่นใหม่ที่ตอบสนองนุ่มนวลและฉับไวขึ้น ในรุ่น RS ยังมาพร้อม Paddle Shift เพื่อเพิ่มความสนุกในการขับขี่ พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ถูกปรับจูนใหม่ให้คมและแม่นยำระบบกันสะเทือนพัฒนาใหม่เพื่อการเกาะถนนที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในการขับบนทางคดเคี้ยวหรือความเร็วสูง Honda City 2026 จึงให้ทั้งความมั่นใจและความนุ่มนวลไปพร้อมกัน ด้านความปลอดภัย Honda City 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และเซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน สำหรับการใช้งานจริง Honda City 2026 คือรถที่ตอบโจทย์ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มองหารถคันแรกที่สวยหรูและคุ้มค่า คนทำงานที่ต้องการรถที่ทั้งประหยัดและมีภาพลักษณ์ดี หรือครอบครัวเล็กที่อยากได้รถซีดานที่กว้างขวาง ปลอดภัยและใช้งานได้ยาวนานในทุกวัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Vios Nissan Almera Mazda 2 หรือแม้แต่ Hyundai Accent Honda City 2026 โดดเด่นด้วยการออกแบบที่พรีเมียม เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ดีเยี่ยม และความประหยัดที่เหนือกว่าสรุปแล้ว Honda City 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถซีดานขนาดเล็กทั่วไป แต่มันคือรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคใหม่ในทุกมิติ ตั้งแต่สไตล์ ความคุ้มค่าความปลอดภัย สมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ครบครันทำให้มันยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่กำลังมองหารถซีดาน ที่ครบเครื่องที่สุดในกลุ่ม นี่คือทั้งหมดจาก Luxury Auto สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจแล้ว เจอกันอีกครั้งในตอนหน้าขอบคุณที่รับชมครับ